Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง SAZABI Prototype นะครับเป็น mobile suit ที่ยืนอยู่แนวหน้านะครับผมประเภทโจมตีนะตรงนี้นะครับในความถนัดภูมิประเทศของเขานะก็คือบนพื้นดินนะครับจะได้รับโบนัสด้วย แล้วก็บนอวกาศนะครับกับบนน้ำเนี่ยสามารถอยู่ได้นะครับไม่สูญเสียค่า status นะ เรามาดูค่า status เบื้องต้นของเขากันว่าจะเป็นยังไงนะครับเริ่มแรกเลยก็ เอช พี จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับโจมตี beam สามพัน นะโจมตีวัตถุ หกร้อย นะครับป้องกัน beam เก้าร้อย ป้องกันวัตถุ แปดร้อย นะครับผม critical damage สามสิบแปด นะแม่นยำ สองร้อยเก้าสิบหก หลบหลีก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด และว่องไว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ฟื้นฟู อี เอ็น สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับตัวนี้ก็เป็นประเภทโจมตีนะครับผมแล้วก็มี damage beam เนี่ยสูงอยู่ที่ สามพัน นะครับชัดเจนครับผมว่าตัวนี้ใช้ beam ในการเล่นเป็นหลักนะครับแล้วก็มีเรื่องของค่าความว่องไวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับตัวนี้มาหลบหลีกไม่ค่อยได้นะเอ่อหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับผมอ่าแต่ว่าเขาสามารถเอาไว้เล่น skill parry ได้เพราะเพราะว่ามีค่าความว่องไวสูงนะครับอ่าแล้วก็บวกกับว่า damage ค่อนข้างสูงเลยอ่าอันนี้สายโจมตีแน่นอนนะครับผมแต่ก็จะลดหลั่นนะในเรื่องของค่าป้องกันนั่นเองนะครับเออก็ตามแบบฉบับการโจมตีนั่นแหละนะครับ ต่อมาเรามาดู skill ของ SAZABI Prototype กันว่าจะเป็นยังไงนะครับเริ่มแรกเลย skill หนึ่งนะครับผมเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะมีชื่อว่า Shield นะครับขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมตัวเองเนี่ยจะมีการป้องกันสภาวะลดค่าพลังนะครับแล้วก็ติดสถานะฝ่าวิกฤตโจมตีให้ด้วยนะอัตราเพิ่มความเสียหายของฝ่าวิกฤตโจมตีจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งชนิดนะครับมีการสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะครับก็จะป้องกันกับดักอยู่ที่ เจ็ดสิบ วิด้วยกันมีการสร้างความต้านทานทำลายยุทโธปกรณ์นำเล็บโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับติดสถานะ limit break แบบบวกให้นะก็จะบวก limit break อยู่ที่เลเวลห้านะครับผมแล้วก็ตั้งค่าเลเวล limit break ด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็น skill ธรรมดาที่สองนะครับมีชื่อว่า Beam Tomahawk นะครับโจมตีเดี่ยวนะศัตรูที่มีค่าความเสียหาย critical สูงสุดนะครับมันจะเล็งตัวนั้นก่อนนะ ลำแสง beam นะโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีในรูปแบบ chain นะความรุนแรงของ chain นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับโจมตีตรงตัวแล้วก็โจมตีทะลวง absorb ด้วยนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็มีการติดสถานะ Suppression ด้วยนะครับอ่าโอกาสแสดงผลคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะติดสถานะนะครับผม Suppression เนี่ยก็จะถูกขึ้นมาอยู่ที่เลเวลหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนตัวเองนะครับผมจะมีการเพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam นะครับอัตราในการเพิ่มจะเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสร้างความต้านทานทำลายยุทโธปกรณ์เล็บโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีตรงตัวด้วยนะครับอันนี้ต้านทานทำลายยุทโธปกรณ์นะแล้วก็มีการติดสถานะ limit break แบบบวกนะครับก็จะบวก limit break อยู่ที่เลเวลห้านั่นเองนะแล้วก็ตั้งค่าเลเวล limit break ด้วยนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นสกิลธรรมดาที่สามนะครับมีชื่อว่า Funnel นะครับโจมตีหลายขั้นแบบน็อกเอาท์นะครับอ่าแล้วก็มีการโจมตีเดี่ยวนะเน้นศัตรูที่มีค่าความเสียหาย critical สูงสุดนะครับจะโจมตีตัวนั้นก่อนนะลำแสง beam นะครับผมโจมตีทะลวงสกิลลดความเสียหายนะครับโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีในรูปแบบ chain นะครับความรุนแรงก็จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะโจมตีตรงตัวนะครับผมแล้วก็โจมตีทะลุ absorb ด้วยนะครับต่อมามีโอกาสเอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะติดสถานะ Suppression ด้วยนะครับ Suppression ก็จะขึ้นมาอยู่ที่เลเวลหนึ่งนะครับผม ส่วนตัวเองนะจะมีการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีลำแสง beam นะครับอัตราในการเพิ่มจะเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการติดสถานะฝ่าวิกฤตป้องกันด้วยนะ เรื่องของฝ่าวิกฤตป้องกันก็จะมีการลดความเสียหายให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งชนิดนะครับผม ต่อมาจะเป็นสกิลธรรมดาที่สี่นะครับมีชื่อว่า Mega Particle Scatter Cannon นะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะเอ่อสกิลธรรมดาที่สี่นะครับผมก็จะมีการติดสถานะท่าไม้ตายเร็วด้วยนะครับเมื่อใช้สกิลนี้สกิลต่อไปจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายเลยนะโจมตีเดี่ยวนะครับผมเน้นศัตรูที่มีความเสียหาย critical สูงสุดนะครับลำแสง beam โจมตีทะลวงสกิลลดความเสียหายโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีในรูปแบบ chain นะครับความรุนแรงของ chain ก็ยังอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain เหมือนเดิมนะครับผมโจมตีตรงตัวนะแล้วก็โจมตีฝ่าทะลวง absorb ด้วยนะครับมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะติดสถานะ Suppression ด้วยนะครับผม Suppression ก็จะขึ้นมาอยู่ที่เลเวลหนึ่งนะครับหรือว่าบวกไปอีกเลเวลหนึ่งนั่นเองนะอ่าลืมบอกไปนะครับผมพวกนี้ก็จะมีระยะเวลานะครับ Suppression จะมีระยะเวลาอยู่ที่สิบวิด้วยกันนะครับผมต่อมานะครับตัวเองเนี่ยจะมีการอัพพลังโจมตีลำแสง beam ในรูปแบบ chain นะครับค่าตั้งต้นในการอัพเนี่ยจะให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น หน่วยนะครับแล้วก็จะไปต่ออีกหนึ่งหน่วยต่อหนึ่ง chain นะมีการติดสถานะ limit break แบบบวกนะครับก็จะบวก limit break ไปอยู่ที่เลเวลห้านั่นเองนะครับมีการตั้งค่าเลเวล limit break ด้วยนะครับผม ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนะครับท่าไม้ตายมีชื่อว่า Funnel แบบกระหน่ำยิงนะครับโจมตีหลายขั้นแบบน็อกเอาท์นะครับโจมตีแนวหลังนะอันนี้ก็จะเล่นแนวหลังทั้งแนวเลยนะครับผมลำแสง beam ติดชะงักโจมตีทะลวงสกิลลดความเสียหายนะครับโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีในรูปแบบ chain ด้วยนะครับความรุนแรงของ chain จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะโจมตีทะลวงป้องกันโจมตีตรงตัวโจมตีฝ่าทะลวง absorb นะครับแล้วก็มีโอกาสเอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะติดสถานะ Suppression ด้วยนะครับ Suppression อันนี้ก็จะบวกอีกหนึ่งเลเวลนะครับตามนี้เลยนะ มีระยะเวลาอยู่ที่ สิบ วิเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวเองเนี่ยจะมีการเพิ่มพลังโจมตีลำแสงบีมนะครับ อัตราในการเพิ่มจะให้อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็อัพพลังโจมตีลำแสงบีมในรูปแบบ chain นะครับ ค่าตั้งต้นจะให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน หน่วย แล้วก็จะไปต่ออีกหนึ่งหน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับ มีการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีลำแสงบีมด้วยนะครับ ตรงนี้เขาไม่ได้ระบุชัดเจนนะ ก็น่าจะเป็นอัตราการเพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการล้างดาวพลังโจมตีลำแสงบีมในรูปแบบ chain ด้วยนะครับผม ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตาย Lethal นะครับ ท่าไม้ตาย Lethal มีชื่อว่าโจมตีรุนแรงต่อเนื่องนะครับ เงื่อนไขในการใช้งานก็คือพรรคพวกนะพรรคพวกฝั่งของเรานะครับ จะต้องใช้ท่าไม้ตายครบ ยี่สิบ ครั้งนะครับ ท่านี้ก็จะออกมาโดยอัตโนมัตินะ โจมตีหลายขั้นแบบน็อกเอาท์นะครับ โจมตีทุกตัว ลำแสงบีม ติดชะงัก โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีในรูปแบบ chain ด้วยนะครับ ความรุนแรงของ chain นะ จะให้อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับผม โจมตีทะลวงป้องกันนะ โจมตีตรงตัว โจมตีฝ่าทะลวง absorb นะครับ แล้วก็มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะติดสถานะ Suppression นะ อ่า อันนี้สถานะ Suppression นะครับ ก็จะโดนไปอยู่ที่บวกสองเลเวลนะครับผม แล้วก็มีการติดสถานะไล่โจมตีซ้ำสถานะ Suppression ด้วยนะครับ เอ่อ damage จะแรงขึ้นนะเมื่อศัตรูมีการติดสถานะ Suppression นะครับ ซึ่งมันติดแน่ๆนะครับ damage ในการไล่ตามเนี่ยก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นให้นะ ส่วนตัวเองนะครับ มีการลดเลเวล Suppression นะครับ อ่า อันนี้จะเป็น mobile suit ตัวแรกนะ ที่มีการติดสถานะว่าลดเลเวล Suppression ให้นะครับ เรียกง่ายๆว่าไม่ให้มัน down ค่า status ของเรานั่นแหละนะครับ อ่า ก็ลดเลเวล Suppression ให้อ่า ในการลดนะครับผมก็จะไปลบอยู่ที่สองเลเวลนั่นเองนะ แล้วก็มีการรักษาสภาวะผิดปกติด้วยนั่นเองครับ เรามาสรุปกันนะครับผม SAZABI Prototype ตัวนี้เนี่ยก็เป็น mobile suit ที่ทดลองเปิดการใช้ Suppression นะครับผม แล้วก็ในคำอธิบายของท่าไม้ตาย Lethal นะครับ ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามก็มี mobile suit ที่ทำการลด Suppression เราเช่นเดียวกันนี่เลยครับ ท่านี้ก็จะไปช่วยนะครับ อ่า ก็จะล้าง Suppression ออกไปอยู่ที่สองเลเวลนะครับผม อ่า เขาเขียนว่าลบสองนะ ตรงนี้ก็จะล้างออกไปให้นะ อย่าลืมนะครับว่ามันทับซ้อนได้อยู่ที่ทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ ถ้าหากว่าลบสองก็แปลว่า อ่า มันจะลดลงมาแปดนะ ในกรณีที่เราโดนแบบเต็มที่เลยนะครับ เต็มๆนะ เอ่อ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค คุณจะเห็นว่านะครับผมเนี่ย skill นะครับเอ่อ suppression เนี่ยมันจะมีการซ้อนทับกันเนี่ยอันนี้บวกสองใช่ไหมแล้วพอเวลาใช้อีกรอบนะครับ มันก็จะกลายเป็นบวกสี่ตามนี้นะครับผมนี่ เห็นไหมบวกสี่ตามนี้ แต่ว่าพอระยะสิบวิมันหมดแล้วนะครับเอ่อระยะเวลาในการทำงานของมันอ่ะสิบวิหมดปั๊บมันก็จะหายไปนะครับนั่นหมายความว่า suppression นะครับผมมันทับซ้อนได้อยู่ทั้งหมดสิบครั้งนั่นเองนะครับเอ่อยิ่งทับซ้อนมากเท่าไหร่นะครับผมค่า status ก็จะถูกลดไปมากเท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น skill ที่เอ่อมันจะฝั่งตรงข้ามกับ Limit Break อ่ะอ่าถ้า Limit Break เนี่ยจะเป็นการเพิ่มเอ่อเพิ่มความสามารถให้กับ mobile suit นะครับแต่ว่า Suppression จะเป็นการลดความสามารถ ของ mobile suit นั่นเองนะครับอันนี้ก็ให้เข้าใจกันง่ายๆเนาะ ส่วนจุดเด่นนะครับบอกได้เลยว่าจุดเด่นหลักๆของมันเนี่ยจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตาย Lethal เพราะว่าท่าไม้ตาย Lethal มีการไล่ตามสถานะ Suppression ด้วยนะครับก็ damage จะแรงขึ้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะส่วนท่าไม้ตายปกตินะครับจะเน้นโจมตีแนวหลังนะครับอ่าก็ไม่ค่อยรุนแรงสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่มีการอ่าติดสถานะไล่ตามอะไรนะครับแต่ว่ามันก็มีเรื่องของ Suppression เช่นเดียวกันนะครับก็จะรุนแรงขึ้นมานิดนึงนะด้วยความที่มันมีสถานะ skill ใหม่นะครับแล้วก็ไอความน่ากลัวที่มันแฝงอยู่ในคำอธิบายนะครับก็คือเรื่องของการโจมตีทะลวงป้องกันนั่นเองนะครับซึ่งการโจมตีทะลวงป้องกันเนี่ยมันจะไม่สนใจค่า status นะครับเออมันจะไม่เอาค่า status มาคำนวณนั่นเองนะอันเนี้ยคือสิ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวสำหรับ mobile suit ตัวนี้นะครับแล้วก็ไอ้นี่มันโจมตีทะลุ absorb ด้วยนะครับมันก็ไม่ได้แคร์ absorb ซะด้วยนะไอ้ตัวนี้นะครับอ่าแน่นอนครับผมว่าท่าไม้ตาย Lethal เขาอะโหดมากนะครับแต่ว่าท่าไม้ตายธรรมดาของเขาก็โหดในระดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับอ่าโอเคครับผมถ้าหากว่าใครได้ตัวนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็แนะนำเลยนะเอ่อท่าไม้ตายของเขาเนี่ยเป็นการใช้ funnel นะครับผมก็มันนับว่าเป็นการโจมตีแบบระยะไกลลำแสง beam นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะเอาใครมาขึ้นขับก็เน้นไปในเรื่องของอ่าพลังแฝงนะครับผมแล้วก็โจมตีไกลนะครับผมเอ่อตามนี้เลยครับผมโอเคครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ